สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาประกาศรับซื้ออีกแล้วนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญชนิดราคา 10 บาทในสมัยรัชกาลที่ 9 ปีพ.ศ. 2537 นะครับ ต้องเป็นปีพ.ศ. 2537 เท่านั้นนะครับ ผมให้ราคาแพงสูงสุดถึงเหรียญละ 15,000 บาทเลยนะครับ แต่ก็อยากจะขอให้ชมคลิปให้ละเอียดนะครับ จะได้รู้ว่าผมต้องการแบบไหนนะครับ มีจุดสังเกตนะครับ เหรียญที่ผมจะรับซื้อนะครับ บอกไว้เลยนะครับ ไม่ใช่ว่าผมจะรับซื้อทุกเหรียญนะครับ มีจุดสังเกตนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ก่อนนะครับ บนหน้าจอนะตอนนี้นะครับ นี่ก็คือช่องทางการติดต่อช่องของเรานะครับ เป็น ID Line และก็ QR Code Line นะครับ ก็มาเข้าเรื่องนะครับ เหรียญภาพแรกที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่นะตอนนี้ทางหน้าจอ ทั้งทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญนั้นก็คือเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2537 ในสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับ เป็นเหรียญแบบหมุนเวียนนะครับ แบบภาพตัวอย่างที่ผมได้ขึ้นให้ชมภาพแรกนี้ ผมยังไม่รับซื้อนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญแบบปกติหาง่ายนะครับ ดังที่ผมได้พูดไปนะครับ มีจุดสังเกตอยู่ 3 จุดนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าผมได้วงไว้ 3 ตำแหน่งนะครับ นี่ก็คือตำแหน่งที่จะสังเกตนะครับ ตำแหน่งแรกนะครับ ให้สังเกตพระเศียรของพระองค์ท่านนะครับ ถ้าเป็นแบบหาง่ายนะครับ ก็จะห่างจากวงขอบเหรียญด้านในนะครับ แล้วก็จุดที่2นะครับ ให้สังเกตทางด้านล่างของพระบรมรูปของพระองค์ท่านนะครับ ก็จะห่างจากวงขอบเหรียญด้านในเช่นกันนะครับ ให้สังเกตตามภาพเลยนะครับ ก็จะห่างนะครับ แล้วก็จุดที่3ให้สังเกตทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ยอดของเจดีย์นั้นก็จะห่างจากวงขอบเหรียญด้านในเช่นกันนะครับ ถ้าห่างแบบนี้ทั้ง3จุดนะครับ เป็นเหรียญแบบปกติหาง่าย ผมยังไม่รับซื้อนะครับ แต่แบบที่ผมจะรับซื้อนั้น ผมก็จะได้ขึ้นภาพให้ชมนะครับ3ตำแหน่ง3จุดที่ผมใช้วงไว้นะครับ จะไม่ห่างจากวงขอบเหรียญด้านในนะครับ ชมภาพครับเห็นไหมครับ ก็ชมตามตำแหน่งที่ผมได้มาร์กไว้นะครับ ผมใช้วงไว้3วงนะครับ ให้สังเกตนะครับ3จุดที่ผมว่ามาข้างต้นนั้นจะชิดติดกับวงขอบเหรียญด้านในเลยนะครับ จะไม่ห่างนะครับ ถ้าชิดแบบนี้ทั้ง3ตำแหน่งนะครับ ผมรับซื้อนะครับ ต้องให้ชิดนะครับ ถ้าห่างนั้นผมไม่รับซื้อนะครับ ถ้าใครมีแบบนี้นะครับ แบบ3ตำแหน่งที่ชิดวงขอบเหรียญด้านในนะครับ ตามที่ผมได้ใช้วงไว้ให้ดูนะครับ ก็จะชิดหมดทั้ง3ตำแหน่งนะครับ ถ้ามีแบบนี้นะครับที่ชิดแบบนี้นะครับ ถ้าสภาพสวยวิ้งงดงาม ผมให้เหรียญละ 15,000 บาทนะครับ แต่ถ้าสภาพหย่อนสวยลงมา ราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญด้วยนะครับ